ควายผู้หนุ่มปีสองปีกว่าปะ
ไอ เออไอไอตัวนี้ยัง
ยังไม่เปิด
ถ่ายจะถ่ายฟันแล้วมั้ง
อ๋อ อันนี้น่าจะสองปีกว่านะ
ได้จะสองขวบแล้ว
ตัว
ราคาสองหมื่นห้าเองเนื้อก็สามหมื่นกว่าแล้ว
ตัวเนี้ยนะ เปิดสองหมื่นห้า
เออ ขายถูกๆเลยเนื้อก็สามหมื่นแล้ว
ตัวกลางนะครับ
ตัวกลางเลยไอ้คู่นู้นสี่หมื่น
คู่นี้ตัวละสองหมื่น
เออ
อืม เบอร์โทรป๋าเบอร์โทร
ครับผู้ใหญ่
เบอร์โทรอะไรนะครับป๋า
เออศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดสามสี่
แปดสามสี่
ห้าเจ็ดสองสี่
ห้าเจ็ดสองสี่ครับ สนใจนะครับ ควายหนุ่มถูกถูกๆเรือนี้ตัวละสองหมื่นเอาไปจับสัตว์ได้นะครับทำเนื้อได้
ถูกก็ ตัวเบียร์ไม่ได้จับมาตัวเมียมันก็บีหมด
ตัวเมียเยอะนะ
ตัวเมียมันแบบว่า
นี่ครับ
มันทับไปแล้วมั่งอะไรมั่งก็นึกใจเราอยากจะขายตัวผู้ออกก่อนเนี่ย
ครับผม
สวยมาอีกแล้ว